นะครับให้ไกลนะครับนะจากต้นไม้ของเรานะครับเพลี้ยแป้งนะครับเป็นแมลงศัตรูพืชนะครับที่มาทำลายต้นไม้ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะนำน้ำหมักนะครับขี้เถ้านะครับผสมกับพริกนะครับไปทำการกำจัดและไล่นะครับ จะเทลงใส่เครื่องนะครับ เครื่องฉีดพ่นนะครับเราจะไม่นะครับ
ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งกันนะครับเพลี้ยแป้งนะครับเป็นศัตรูตัวร้ายนะครับที่มาทำลายพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาดูวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งตามภูมิปัญญาชาวบ้านกันนะครับด้วยนะครับเจ้าสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งกันได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้ไปหาวัสดุและอุปกรณ์ในการทำน้ำยากำจัดและไล่เพลี้ยแป้ง ที่มาทำลายต้นไม้และพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับ และนี่คือขี้เถ้า ที่มีอยู่ตามบ้านเรือนของเราทั่วไปนะครับ ในขี้เถ้ามีสารและมีคุณสมบัติในการกำจัดและไล่เพลี้ยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับคือพริกป่น ที่เราใช้ในครัวเรือนของเราทั่วไปนะครับ อัตราส่วนในการใช้นะครับผมจะใช้ขี้เถ้าจำนวน2 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับจำนวน5ช้อนแกงในการผสมทำน้ำยาไล่เพลี้ยและกำจัดเพลี้ย แป้งนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำน้ำยาไล่เพลี้ยกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ผมจะเท ขี้เถ้าจำนวน2 กิโลกรัมนะครับลงไปในภาชนะที่จะทำการ หมักทำน้ำยาไล่เพลี้ยแป้งนะครับ และหลังจากนี้ผมจะเทพริกป่นจำนวน5ช้อนแกงลงไปผสมขี้เถ้าที่ผมได้เทลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและหลังจากนี้ผมจะนำน้ำสะอาดที่ผมได้เตรียมไว้นะครับมาเทรวมเพื่อ ทำการหมักทำน้ำยากำจัดเพลี้ยแป้งและไล่เพลี้ยแป้งนะครับ อัตราส่วนในการใช้น้ำผมจะใช้น้ำจำนวน 5 ลิตรนะครับเพื่อ จะได้ปริมาณน้ำยาที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าจะได้ไปกำจัดและไล่เพลี้ยแป้งได้จำนวนเยอะๆนะครับ ผมจะเทน้ำจำนวน 5 ลิตรลงไปรวมกับขี้เถ้าและ พริกป่นที่ผมได้เทลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับเราจะ ทำการคนให้ทั้ง3สิ่งนี้นะครับระหว่างขี้เถ้าพริกป่นและน้ำเข้ากันได้เป็นอย่างดีก่อนนะครับและให้ขี้เถ้าละลายหมดก่อนนะครับและหลังจากนี้เราจะทำการนะครับ หมักน้ำยาเพื่อให้น้ำยาใสและตกตะกอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังจากผ่านไป1คืนแล้วนะครับ หลังจากผ่านไป1คืนแล้วนะครับน้ำยากำจัดและไล่เพลี้ยแป้งดูนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับน้ำยาใสขึ้นแล้วนะครับและตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยและหลังจากนี้นะครับเราจะทำการกรองนะครับเพื่อให้เศษวัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เถ้า เศษนะครับพริกต่างๆนะครับและสิ่งสกปรกต่างๆออกจากน้ำยาให้หมดนะครับเราจะใช้น้ำที่ใสๆเท่านั้นในการฉีดพ่นเพื่อทำให้เพลี้ยแป้งออกไปจากต้นไม้ของเราและกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับเราจะใช้ผ้าขาวบางกองน้ำยาเพื่อให้เศษวัสดุต่างๆไม่สามารถติดและไปอุดตันต่อหัวฉีดพ่น เครื่องฉีดพ่นน้ำยาและจะอุดตันได้นะครับเราจะใช้เฉพาะน้ำที่ใสๆและปราศจากสิ่งเจือปนทั้งหลายนะครับและหลังจากการกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเราจะนำน้ำยากำจัดและไล่เพลี้ยแป้ง ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลงไปในเครื่องฉีดพ่นที่เราได้เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการและการสาธิตการฉีดพ่นและกำจัดเพลี้ยแป้งไล่เพลี้ยแป้งให้ไปจากต้นไม้ของเรานะครับ แล้วนี่นะครับเพื่อนๆมาดูเพลี้ยแป้งนะครับที่มาเกาะกิ่งมะม่วงในสวนของผมนะครับ และวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการฉีดพ่นเพลี้ยแป้งนะครับที่ตอนนี้นะครับเริ่มเข้ามาระบาดในสวนของผมเองแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับวิธีการฉีดพ่นและกำจัดเพลี้ยแป้งที่มาทำลายพืชผลของเรานะครับตามมาดูกันเลยครับวิธีการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นนะครับเพื่อนๆฉีดไปทั่วๆต้นนะครับ ฉีดน้ำยานะครับไล่เพี้ยและกำจัดเพี้ยแป้งที่เราได้ทำการผสมไปแล้วนะครับ ระหว่างขี้เถ้าพริกป่นและน้ำตามสูตรที่เราได้ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับมีประโยชน์ในการกำจัดเพี้ยแป้งได้แน่นอนนะครับ วิธีการฉีดพ่นนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วต้น น้ำยากำจัดเพี้ยแป้งนี้นะครับเป็นน้ำยาที่ปลอดสารพิษเราสามารถฉีดพ่นได้ตลอดนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับ ระหว่างที่เพี้ยแป้งกำลังระบาดอยู่นี้นะครับเราควรฉีดพ่นให้สม่ำเสมอนะครับเพื่อกำจัดไม่ให้เพี้ยแป้งกลับมาทำลายพืชผลของเราอีกต่อไปนะครับ น้ำยากำจัดเพี้ยแป้งและไล่เพี้ยแป้งนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนอกจากกำลังกายของเราที่จะต้องทำการผสมและฉีดพ่นนะครับ คลิปกำจัดเพี้ยแป้งและไล่เพี้ยแป้งนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับผม